ข้อเจ็ด จากตัวเลขโดดห้าตัวคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะสร้างเลขจำนวนเต็มบวกสามหลัก จงหาความน่าจะเป็นที่สร้างจำนวนที่มีค่ามากกว่าห้าร้อยอ่ะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสร้างสามหลักอาขีดไปสามหลัก อันนี้คือ เอ็น อี เพราะว่าเราทำตามที่เขาต้องการ จงหาที่มันมากกว่าห้าร้อยแสดงว่าหลักแรกนี่เป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เป็นหนึ่งได้ปะเนี่ย ไม่ได้ สองไม่ได้ สามไม่ได้ สี่ไม่ได้ แล้วเป็นห้าได้ไหม ได้ เพราะว่าถ้าห้าร้อยหนึ่งก็เยอะกว่าห้าร้อยแล้วใช่ปะเพราะฉะนั้นหลักนี้เป็นห้าร้อยได้อย่างเดียว เป็นห้าได้อย่างเดียว อ่ะ แล้วเราใช้ แสดงว่ามันเป็นได้แค่หนึ่งกรณี เราใช้ห้าไปแล้วก็ตัดทิ้ง ตัดตัดตัด ไอสองหลักที่เหลือเหลือกี่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มีสี่ตัวปะ ก็เหลือสี่แล้วคูณสามเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ก็เหลือสี่ตัว สองช่องก็สี่คูณสาม อันนี้เป็นได้หนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไหม ถ้าสมมุติใช้ใช้เลขหนึ่งไปแล้ว อันนี้ก็ได้แค่สอง สาม สี่ ก็เลือกได้แค่สามตัว โอเค จบ คูณกันคูณกัน สี่ สาม ได้สิบสอง เอ็น เอส โอ้เขียนผิด เอ็น เอส คือเหตุการณ์ทั้งหมด ทั้งหมดก็คือไม่ต้องไปสนคำที่เขาต้องการว่าให้มันมากกว่าห้าร้อยก็คือมีกี่ตัว เดี๋ยวลบก่อนมีห้าตัวใช่ปะก็มั่วเลย ห้า สี่ สาม เรียงไปเลยห้าตัว ห้า สี่ ยี่สิบ หนึ่ง สาม ได้หกสิบ พี อี ก็คือ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส เอ็น อี คือสิบสอง เอ็น เอส คือหกสิบ สิบสอง หนึ่ง สอง สอง ห้า หกสิบ ตอบหนึ่งส่วนห้าอืม